เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story ฉันจะไม่ขอจากใครอีกแล้ว ชายคนหนึ่งชื่อฮากีมบินฮิชาม เขาเล่าว่าทุกครั้งที่เขาขอต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านไม่เคยปฏิเสธเลย ขอครั้งแรกท่านก็ให้ ขอครั้งที่สองท่านก็ให้ ขอครั้งที่สามท่านก็ให้เขาอีก จากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็พูดกับเขาว่าฮากีมเอ๋ย ทรัพย์สมบัตินะมันเขียวและหอมหวานเสมอ ผู้ใดที่ได้รับมันด้วยความพอใจ เขาก็จะได้รับความบารอกะห์เพิ่มพูนในทรัพย์สิน ผู้ใดที่ได้มันด้วยกับความละโมบโลภมาก เขาจะไม่ได้รับความบารอกะห์เพิ่มพูนในทรัพย์สิน เขาจะเหมือนคนที่กินแต่ไม่รู้จักอิ่ม และมือบนนั้นย่อมดีกว่ามือล่างเสมอ ฮะกีมบินฮิชาม เข้าใจในคำสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาจึงกล่าวว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ขอสาบานต่อผู้ที่แต่งตั้งท่านมาโดยแท้จริงว่า ฉันจะไม่เอาอะไรจากใครอีกแล้วหลังจากได้รับจากท่าน จนกว่าฉันจะจากโลกนี้ไป ต่อมาเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ซึ่งเป็นผู้นำของชาวมุสลิมแทนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เรียกฮากีมมาหาเพื่อที่จะมอบของบางอย่างให้ แต่ฮากีมบินฮิชามรอฎิยัลลอฮุอันฮุไม่ยอมรับสิ่งใดจากท่านเลย หลังจากท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเสียชีวิต ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุขึ้นเป็นผู้นำต่อ ท่านอุมัรเคยเรียกฮากีมมาเพื่อที่จะให้ของบางอย่าง แต่ฮากีมก็ไม่ยอมรับสิ่งใดจากท่านอุมัรเช่นกัน ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุจึงประกาศว่า พี่น้องทั้งหลาย ฉันขอให้ท่านเป็นพยานด้วยว่า ฉันได้เสนอสิทธิ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดส่วนแบ่งไว้ให้แก่เขาแล้ว แต่เขาปฏิเสธ ฮะกีม บินฮิชาม รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เคยพูดไว้แล้วว่า หลังจากรับจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันนั้นแล้ว เขาจะไม่รับจากผู้ใดอีกเลย และฮะกีมก็ทำเช่นนั้นจริงๆ เขาไม่เคยรับของจากใครเลย หลังจากการจากไปของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือความสัตย์จริงของฮะกีม บินฮิชาม รอฎิยัลลอฮุอันฮุ หะดีษรายงานโดย อิหม่ามบุคอรี และมุสลิม